สวัสดีครับ อยู่กับผม Prow Prig poo วันนี้ผมมีรหัสมาเสนอขายให้นะครับ เป็นรหัส M4 น้ำแข็งเวล 1 นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ กรอบมีกรอบเอซีซั่น19 กับกรอบขาวนะครับ ฉายาก็จะมีเทพจุติ ฉายาก็จะมีเทพจุติกับเอซีซั่น19 นะครับ รูปก็จะมีประมาณนี้นะครับ ลืมบอกครับ แรงแพทไอวีนะครับ งานนี้เล่นมาตั้งแต่ซีซั่น2นะครับ ชุดก็จะมีชุดไลออนแชมเปี้ยนนะครับ แล้วก็ชุด RP แล้วก็ชุดสีชมพูนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ หมวกก็จะมี 5 หมวกนะครับ หมวกนักรบอัลลอยนะครับ เวล 3 เวล 2 เวล 1 หัวก็จะมีหัวไลออนแชมเปี้ยน แล้วก็หมวก RP นะครับ แล้วก็หมวกสุ่ม หมวกซีซั่น19 19 2 ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แว่นก็จะมีแว่นสีชมพูอย่างนี้นะครับ หน้ากาก ผ้าปิดปาก แล้วก็หน้ากาก 1 แล้วก็เสื้อนะครับ เกาะอก กระเป๋านะครับ กระเป๋าสะพายมาเจนต้าสกาย กระเป๋ามีสกิน 4 ใบนะครับ 3เวล2เวล1แล้วก็เครื่องประดับกระเป๋านะครับ นี่ครับ เครื่องประดับ The Killer กางเกงนะครับ มีกระโปรงสีแดงนะครับ แล้วก็กางเกงต่างๆนะครับ รองเท้าก็ไม่มีอะไรมากครับ สกินปืน M4 น้ำแข็งเวล1ครับ AK M16 สกา อัก QBZ K98 M24 มินิ14 SLR QBU Uzi UMP 47 UMP 45 บิซอน น่าใช่ครับ M249 DP 28ปืนจานครับ กระทะนะครับ กระทะไข่ แล้วก็4ใบครับ สกินรถมีมอไซค์คันเดียวนะครับ ท่าเต้นนะครับ
ตะแตนแล้วก็ท่าอะไรเนี่ยตำนานโจรสลัดอย่างเท่
ท่า MVP ครับ ของเวกเตอร์ เสียงก็ไม่มีนะครับ มีของอันนี้นะ
Attack the mark.
เครื่องบินมีของซีซั่น8ซีซั่น19ซีซั่น2ร่มก็จะมีซีซั่น18ซีซั่นใหม่นี้เขาเรียกว่าอะไรครับ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ซีซั่น19ซีซั่น2ซีซั่น19ระเบิดนะครับ สวยอยู่นะครับเนี่ย อันดับซีซั่นนะครับ ซีซั่น2ครับ เริ่มเล่นตอนซีซั่น2 คราว 1นะครับ ตัวละครมีเวกเตอร์ตัวเดียวนะครับ รหัสนี้ผูกทวิตนะครับ เฟซจะหลุดในอีก 6 วันนะครับ เมลของขวัญไม่ได้เชื่อมนะครับ พร้อมยกเลยครับ ราคา 999 ครับ สนใจสอบถามได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ